สวัสดีค่ะถึงจะเป็นช้างก็มีความอ่อนน้อมนะคะ แล้วเราก็ไปดูนะคะ พืชพันธุ์นะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ นี่ปลูกต้นไม้นะคะกำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้นนะคะกำลังปลูกต้นไม้เนี่ยขึ้นแล้วเล็กๆเราปลูกใน ยางนะคะในยางนะคะ ยางรถนะคะจะพูดผิดละยางรถนะคะก็ปลูกเอาไว้ ปลูกไปแล้วเขาก็ขึ้นเองนะไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ดูน้องเฉาก๊วยชอบยุ่งนะคะ มาดูนะคะ เดินตรวจงานนะจนของเขิงพังทั้งหมันโถเลย โถนะคะก็แบบนี้นะคะเขาก็จะตรวจงานของเขาแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะคะ มาดูว่าแม่ทำอะไรแม่ทำอะไรก็แม่ปลูกต้นไม้อยู่นะคะ ของเราก็จะมีนะคะ จากนี้เราก็จะมีเมนูอาหารให้อีกนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ดูเพลินๆชมเพลินๆนะคะ ทั้งน้องช้างนะคะ ทั้งน้องหมานะคะ แล้วก็เมนูอาหารนะคะ เรารวมคลิปเดียวกันเลยดูหลายอย่างด้วยนะ นี่กำลังปลูกต้นไม้ให้มันงามดูแล้วมันก็เพลิดเพลินใจนะคะแล้วปลูกต้นอะไรเราขึ้นนะโหแล้วมีความสุขมากนะคะ มีความสุขกับต้นไม้นะคะ บางครั้งต้นไม้บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้อะไรหรอกนะคะ เราก็ปลูกนะคะ เพราะเราชอบนะคะ เอาอีกแล้วนะทำอะไรพังเนี่ยนะโถทำอะไรพังนะ นี่ชอบเล่นโซนจริง ๆ เลยนะเราเนี่ยนะ แม่ก็ให้ข้าวแล้วเดี๋ยวมาทะเลาะกันนะ เฉาก๊วยก็ หาอะไรอีกเนี่ย หาอะไรอีกเฉาก๊วยลูกหาอะไร ไม่เอาไม่ต้องเอานะ แม่จะไปดูต้นไม้ไม่ต้องเดินตามมาถ่ายกล้องไม่เอาแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว ถ่ายไปวันนั้นนะเข้ากล้องไปตรวจอะไรอีกไม่ต้องตรวจแล้วนะคะ นี่ก็พาไปชมนะคะต้นไม้นะคะ บางครั้งมันเราปลูกแล้วก็ไม่ออกดอกออกผลสักทีหนึ่งต้นไม้กล้วยไม้นะไม่ออกสักทีหนึ่ง น่าไม่ออกแต่รากก็ยาวๆเลยนะคะ ยาวๆนะคะ ไม่ออกอะไรเลยนะ ยาวเป็นผู้ใหญ่แก่แล้วด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆนะคะ ต้นไม้ธรรมชาตินะคะนี่ ธรรมชาติเต็มเลยนะคะ ดอกไม้ก็เยอะนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ ถ่ายมานะคะให้เราชมอย่าง สดชื่นนะคะแหมพูดผิดและนี่ก็หูวิวสวยนะคะ วิวสวยดูความอบอุ่นเมนูอาหารของเรานี่ค่ะ หอยนะคะ หอยแมงภู่นะคะค่ะ ยำนะคะยำมะม่วงค่ะมะม่วงนะคะแซ่บๆค่ะนี่รวมผักรวมนะคะ ขอบคุณ